ประธานที่เคารพกระผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานเพื่อชี้แจง สองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของงบประมาณส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็ขอรับข้อสังเกตของท่านสมาชิกครับ แล้วก็ยอมรับว่า ปัญหาของงบประมาณของท้องถิ่นในช่วง สองสาม ปีนี้จะยังมีปัญหาอยู่พอสมควร ประการหนึ่งก็คือมันมีนโยบายสำคัญของรัฐบาลหลายนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการ แม้กระทั่งเรื่องของอาหารกลางวันนมโรงเรียนเนี่ย ซึ่งในที่สุดเนี่ยเราจำเป็นต้องทำงานผ่านท้องถิ่น เนื่องจากว่าท้องถิ่นเขาก็จะเป็นคนที่ทราบข้อมูลและก็การไปขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆก็ต้องอาศัยท้องถิ่นและก็การจ่ายเงิน ที่สะดวกที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ท้องถิ่นเนี่ยพึงจะกระทำ และก็โดยส่วนตัวผมก็อยากเห็นท้องถิ่นเนี่ยมีบทบาทสำคัญ ในงานทางด้านสวัสดิการและสังคมมากขึ้นเพราะว่า หลายครั้งเนี่ยคนก็จะมองไปที่ท้องถิ่นและคิดถึงเฉพาะเรื่องของการทำโครงสร้างพื้นฐานทางด้านกายภาพ แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยงบประมาณในส่วนนี้ซึ่งเติบโตค่อนข้างมาก นำเข้าไปรวมแล้วก็ถือเป็นสัดส่วนของท้องถิ่นท้องถิ่นก็มีความรู้สึกว่า ส่วนเงินที่เป็นของเขาเองที่มีอิสระในการดำเนินการมันก็ลดลง ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการหารือกับท้องถิ่นมาโดยตลอด ผมคิดว่าเมื่อสถานการณ์ทางการคลังเริ่มดีขึ้นมา วันข้างหน้าก็จะมีการเพิ่ม และก็ถ่ายโอนภารกิจ เพื่อที่จะให้งบของท้องถิ่นเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงขึ้น แล้วก็เราก็กำลังอยู่ในระหว่างการทบทวนครับว่านโยบายที่เป็นนโยบายที่ออกไปจากส่วนกลางเนี่ย สมควรที่จะถอดออกมาจากงบของท้องถิ่นหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยบางเรื่องเช่นงบผู้สูงอายุ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองก็อยากจะสนับสนุนให้ใช้ระบบของธนาคารเป็นหลักด้วยซ้ำซึ่งก็อาจจะไม่ต้องไปนับอยู่ในส่วนของท้องถิ่นก็กำลังมีการทบทวนดำเนินการต่อไป ส่วนประเด็นที่สองที่อยากจะกราบเรียนชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ผมก็เคารพความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกที่ได้อภิปราย และก็เชื่อว่าท่านก็มีเจตนาที่ดี อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าการยกเอาคำพูดของกระผมมาความจริงเมื่อวานนี้ก็ได้มีการชี้แจง ถึงความแตกต่างในหลายๆเรื่องทั้งเงื่อนไขของเหตุการณ์รวมไปถึงการตัดสินใจของผมตลอดระยะเวลาตั้งแต่มีการชุมนุมเป็นต้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่กระผมได้พูดเอาไว้นั้นเนี่ยผมได้ดำเนินการตามหลักคิดแนวทางนั้นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการรับฟังข้อเสนอที่เป็นเหตุเป็นผลของผู้ชุมนุม แต่ความแตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาของการที่มีการใช้อาวุธ แล้วก็มีการดำเนินการหลายอย่าง ซึ่งทำให้การทำงานของภาครัฐนั้นเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วก็ได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าพยายามที่จะดูว่าวิธีการที่จะนำบ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยมีการสูญเสียน้อยที่สุดจะทำอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ประการหนึ่งก็คือเราคงจะต้องมีการตรวจสอบกันในสัปดาห์หน้า ประการที่สองก็คือว่ารัฐบาลก็พร้อมที่จะรับการตรวจสอบ โดยขณะนี้ก็มีความพยายามในเรื่องของคณะกรรมการอิสระ และไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีองค์กรอิสระอย่างน้อยสององค์กรที่เข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ซึ่งเขาก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เข้าใจว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็คงจะต้องพิจารณาเรื่องที่ทางพรรคเพื่อไทยเองได้ไปนำเสนอในเรื่องของการที่จะ สอบสวนหรือมีการถอดถอน ผมและท่านรองนายกแล้วก็ ผู้บริหารระดับสูงนะครับในในวงราชการ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบไป ผมก็ขอยืนยันนะครับว่าไอ้การแทรกแซงเรื่องขององค์กรอิสระหรือใครก็ตามที่จะมาสอบข้อเท็จจริงนั้นไม่มีแน่นอน ส่วนปัญหาว่าขณะนี้ท่านบอกว่า ในชนบทหรือในพื้นที่ซึ่งมีผู้ชุมนุมเดินทางกลับไปเนี่ย ผมก็เข้าใจครับว่าเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ท่านก็ต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มบุคคลซึ่งมาร่วมชุมนุมอยู่เป็นเวลาสองเดือนเศษๆ แล้วก็เดินทางกลับไปนั้นเนี่ย ข้อมูลที่เขาได้รับอยู่ตลอดก็คือข้อมูลที่ได้จากเวทีของการชุมนุม เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยครับในเรื่องของความเชื่อต่างๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ในบริเวณที่ชุมนุมยกตัวอย่างเช่นที่มีการพูดถึงที่วัดปทุม นะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ยิงหรืออะไรขึ้นมา เราไม่แปลกใจครับว่าคนที่นั่นต้องมีความเชื่อว่าน่าจะเป็นทหาร เหมือนที่เพื่อนสมาชิกอีกท่านหนึ่งอภิปรายไปก่อนหน้านี้ ก็บอกว่า ไม่กล้าที่จะไปขึ้นรถของรัฐที่จะนำตัวไปรักษาพยาบาลเพราะว่าเกรงว่าจะถูกเอาไปฆ่า เอาไปทำร้าย ซึ่งผมก็ขอกราบเรียนยืนยันว่าทางภาครัฐนั้นไม่เคยมีนโยบายหรือแนวคิดเช่นนั้นเลย แม้กระทั่งช่วงที่มีการนำเสนอในเรื่องของการมีเขตอภัยทาน ผ่านองค์กรเอกชนเนี่ย ทางเราก็เสนอด้วยซ้ำว่าที่จริงดีที่สุดคือให้พ้นจากพื้นที่การชุมนุมออกมา ข้ามถนนมาก็ได้ครับ แล้วเราก็ยืนยันเลยว่าใครที่มาในเขตนี้แล้วก็จะมีการอำนวยความสะดวกให้กลับบ้านเนี่ย จะไม่มีการจับกุมไม่มีการทำร้ายทั้งสิ้น เพราะเราก็เกรงครับว่าถ้าเขตอภัยทานเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่การชุมนุมแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถห้าม คนที่ความจริงแล้วไม่ใช่เจตนาของเขตอภัยทานซึ่งมุ่งไปที่เด็กผู้หญิงคนคนชรานะครับแต่อาจจะมีทั้งกาดแล้วมีคนที่มีอาวุธ เข้าไปเนี่ยไปปะปนอยู่มันก็จะผิดจากเจตนารมณ์ที่หลายฝ่ายต้องการ แต่นั่นแหละครับความเชื่อนี้อย่างที่ผมกราบเรียนครับเป็นเรื่องซึ่งข้อมูลต่างๆจะต้องมีการนำเสนอออกมาและแน่นอนครับเมื่อข้อเท็จจริงมันปรากฏเนี่ยครับ ผมคิดว่าเราจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆซึ่งแน่นอน ผมก็ดีท่านรองนายกก็ดีซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการตามความเหมาะสมอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนยืนยันว่าต้องดูที่ข้อเท็จจริงด้วย นะครับว่าเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับและภาครัฐมีการตัดสินใจอย่างไรนะครับส่วนที่ท่านเสนอแนะ ว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จะดำเนินการอย่างไร ผมสบายใจอย่างหนึ่งครับว่าในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อเสนอของท่านเป็นเรื่องที่เหมาะสมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็คงจะพิจารณาและผมก็เป็นสมาชิกพรรคคนหนึ่งนะครับฐานะของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่ค่อยเหมือนหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นนะครับ จะขึ้นอยู่กับสมาชิกเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกเห็นว่าเป็นเรื่องเหมาะสมนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับเป็นเรื่องที่พรรคสามารถดำเนินการได้และผมไม่เป็นอุปสรรคอยู่แล้วก็กราบเรียนเพื่อให้ท่านได้มีความสบายใจและก็ขอยืนยันครับว่าการเดินหน้าตามแผนปรองดองต่างๆซึ่งผมกระทำนั้นเนี่ยก็จะเดินหน้าไปอย่างเต็มที่แล้วก็เราก็จะพิจารณาต่อไปครับว่าเรื่องที่เหมาะสมนั้นควรจะเป็นอย่างไร